สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับ JOBBKK อัปเดตงานด่วนในช่วงวิกฤตขาดแรงงานเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เป็นตำแหน่งงานด้านการตลาดออนไลน์ รายได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ ใครที่เป็นสายการตลาดออนไลน์ต้องสมัครด่วนเลยนะคะ จะมีตำแหน่งอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง บริษัทคาร์มาร์ทจำกัดมหาชน รับสมัคร online marketing ปฏิบัติงานกรุงเทพ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท วุฒิป.ตรี ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ค่ะ สอง บริษัทชนันธร ดีเวลลอปเมนต์ กรุ๊ป จำกัด รับสมัคร Senior Digital Marketing ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางแค รายได้ สองหมื่น ถึง สองหมื่นแปดพัน บาท วุฒิป.ตรี ประสบการณ์ สอง ปีขึ้นไป สาม บริษัท รีเทิร์น ลีกาซี่ ไทยแลนด์ จำกัด รับสมัคร Marketing Executive ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตดินแดง รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท วุฒิป.ตรี ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ค่ะ สี่ บริษัท ลีโอวูด อินเตอร์เทรด จำกัด รับสมัคร digital marketing ปฏิบัติงานกรุงเทพ รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท วุฒิป.ตรี ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ ห้า Rabbit ประเทศไทย รับสมัครเจ้าหน้าที่การตลาดออนไลน์ ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางแค รายได้สามารถต่อรองได้ วุฒิปวสถึงป.ตรี ประสบการณ์ หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ หก บีคัมเวล จำกัด รับสมัคร online marketing ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตวัฒนา รายได้สามารถต่อรองได้ วุฒิป.ตรี ประสบการณ์ หนึ่ง ปีขึ้นไป เจ็ด บริษัท The Art Medical Group จำกัด รับสมัคร online marketing ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตวังทองหลาง รายได้ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท วุฒิปวสถึงป.โท ประสบการณ์ หนึ่งถึงห้า ปีค่ะ แปด บริษัท เซ็นทรัล อินเตอร์เนชั่นแนล คอร์ปอเรชั่น ประเทศไทย จำกัด รับสมัคร online marketing Specialist ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตคลองเตย รายได้ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท วุฒิป.ตรีถึงป.โท ประสบการณ์ สาม ปีขึ้นไปค่ะ เก้า บริษัทศูนย์การได้ยินดีเมทจำกัด รับสมัคร digital marketing ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตดุสิต รายได้สามารถต่อรองได้ วุฒิป.ตรี ประสบการณ์ สอง ปีค่ะ และ สิบ บริษัท พี ดับเบิลยู Food World จำกัด รับสมัครผู้ช่วยและผู้จัดการ online marketing ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตคลองสาน รายได้ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท วุฒิปวสถึงป.ตรี ประสบการณ์ สองถึงห้า ปี มีคะแนนโทอิคพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ ทุกท่านสามารถดูประกาศงานเพิ่มเติมและสมัครงานออนไลน์ได้ตามลิงก์ที่แนบอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีเรซูเม่สมัครงาน สามารถสมัครกับ JOBBKK ได้ตามลิงก์ที่แนบด้านล่างเช่นกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการงานด่วน พร้อมสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที อย่าลืมกดปุ่มต้องการงานด่วนในหน้าเรซูเม่ที่คุณสมัครกับ JOBBKK ด้วยนะคะ เพราะหลังจากกดปุ่มนี้แล้ว เรซูเม่ของคุณจะมีสถานะต้องการงานด่วน ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการเห็นถึงความพร้อมในการสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที ช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณได้งานเร็วขึ้น เพราะจากสถิติแล้ว ผู้ประกอบการมีความต้องการผู้สมัครที่พร้อมสัมภาษณ์และพร้อมเริ่มงานได้ทันที สูงถึงร้อยละเก้าสิบห้าเลยทีเดียวค่ะ แต่สถานะต้องการงานด่วนจะมีอายุ เจ็ด วันเท่านั้น คุณสามารถกลับมากดสถานะต้องการงานด่วนได้อีกครั้ง หลังจากหมดอายุนะคะ สามารถติดตามอัปเดตงานด่วนในช่วงวิกฤตขาดแรงงาน ได้ทาง YouTube Channel jobbkk dot com และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ หรือถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ทาง Facebook Fanpage jobbkk dot com และที่สำคัญ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ